เอาเลยแกลงเลยไม่ได้มาโอ้โห
กับรถยนต์
หาผมไปเนี่ยมันร้อน
มีก็แบกไปให้กูแบกมาเนี่ย
แกเนี่ยลงเลยลง
รถยนต์มีก็ไม่เอาไป
โอ้ยลง
ให้กูแบกมาอีกก่อนจะถึง
โอ้โห ก็แกอยากได้ทำไมเลยเครื่องตัดหญ้าตัดเยอะเนี่ย
ร้อนก็ร้อน ถ้าอยากได้รถยนต์มีมึงทำไมไม่เอาไปล่ะมึงให้
โอ้ยลงมาก่อนลงกัน
เอารถเครื่องรถยนต์มีก็ไม่เอาไป
แกว่ามันกี่โลเนี่ยไปร้านแข่งงานเกษตรนะฮะ
ก็รถยนต์มึงมีมึงทำไมไม่เอาไปอ่ะเงินรถเครื่องไปทำไมให้กูแบกมันเหนื่อยเนี่ยร้อนก็ร้อน
ไม่เลยไม่แกจะตัดหญ้าไหวเปล่า
ไหว
แกจะไปเอาเครื่องตัดหญ้าอะไรเนี่ยแล้วก็ให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปตั้งร้านแข่งงานเกษตรพิจิตร
กูไม่ได้ให้มึงขี่มอเตอร์ไซค์รถยนต์มึงมีมึงไม่เอาไปเองอะมึงให้กูแบกมาเนี่ยมึงทรมานกูอะก็อยากได้อะแต่สวนมันรับ
แกจะเอาเครื่องอะไรอีก มีเขามีทุกอย่างร้านแข่งงานเกษตรอ่ะ
เนี่ยไอ้สายอย่างเงี้ยใครอยากได้
โอ้อยากได้ใสโอ้โห
เออ ก็มันมีต้นคอยขำเรียนไง
แล้วผมเอามอไซค์ไปแกแบกมาได้ไหม
กูจะแบกมายังไงรถยนต์มึงก็มีมึงไม่ใช้มึงซื้อมาบูชาหรือไงรถยนต์มึงอะฮะ
เดี๋ยว นี่
เขาซื้อมาใช้
และเขาร้านเขาไม่อยู่ใกล้ๆนะมาเดี๋ยวประกอบก่อน แกจะเอาอะไรเขาไม่หมดเครื่องฉีดยาถ้าแกอยากฉีดเฉิดอ่ะ
อยากได้หมดในเครื่องมือการเกษตรเนี่ยมันก็ต้องเอามาทำไร่ทำสวน
อุ้ย แล้วเลือกมาแล้วสีสันดูนั่นโอ้โหไม่เข้ากันหน้าตาเลย เครื่องตัดหญ้าทิมวีร้านแข่งการเกษตรเครื่องตัดหญ้าทิมวีเขาแถมอะไรมาบ้างนี่มีใบตัดหญ้ามีน้ำมันอัตลุปมีเครื่องมือนะครับมีสายสะพายกระป๋องเติมน้ำมันกลวยเติมน้ำมันหมาพร้อมกับสีฉูดฉาดด้วยนะครับผมก็แขนกัดลายสวยงามวัสดุคงทน โอ้โหแม่โคตรเท่อะ
จ้าบไปเลย
โอ้โหร้านแข่งการเกษตรนี่เขามีทุกอย่างนะแม่นะ
ลายอย่างสวย
พร้อมแล้วไป แล้วแม่แกสตาร์ทดิ
หันมา เอายัง
เอา
พร้อม
โอ้ยสตาร์ทง่ายใช้เดียวก็ติด
แค่เดียว
ลุย แม่เป็นไงแม่
โอ้โหดีจริงๆเลยเทว
ฮะ
เครื่องก็นิ่ม
นิ่มมาก
นิ่ม
เอาสะพายดู นิ่มมากเอาแว่น
ข้าก็จะให้เองตัด
เอาตัดเองนี่ แกรู้เปล่า อันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะแม่ ขายที่ร้านแข่งขายอยู่1,900เอง
1,900
ร้านแข่งการเกษตรพิจิตรนะครับ
ถูกมาก
ใครที่จะซื้อเครื่องใช้การเกษตรนะครับผมร้านแข่งการเกษตรนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้นะผมนี่แข่งการเกษตรนะครับอยู่ที่ว่าพิจิตรนะครับ แม่และแกก็ไม่ต้องพาผมอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
แต่เองอะ
เขามีเพจสั่ง
สั่ง
ทั้งเพจเลยเนี่ยที่ขึ้นอยู่นะครับแข่งการเกษตรนะครับ
ส่งถึงที่
โอ้มีทุกอย่างไม่ว่าเครื่องตัดยงตัดหญ้าฉีดยามีนะเครื่องเกษตรหมดราคาย่อมเยา เนี่ยแกรู้เปล่าตัวท็อปเนี่ยยี่ห้อทิมวีเนี่ย ตัวท็อปเนี่ย 1,900
1,900
1,900
ถูกมาก
ชิวๆร้านแฉ่งเกษตรครับผม
ชิวๆ
จัดไป แกตัดต่อผมไปแล้ว